คนวันนี้เราจะมาเล่นเกม ลิลิไดอารี่นะคะ คือเกมแต่งตัวนั่นแหละนะคะ ซึ่งเขาเล่นมาก่อนหลายตัวละครแล้วนะนะ เดี๋ยวเขาให้ดูว่ามีตัวละครอะไรบ้างค่ะ นี่ เดี๋ยวจัดคู่ให้ก่อนนะคะ สองคนนี้คู่กัน แล้วก็ เราต้องติดติดกันหน่อยนะคะ แต่ละตัวน่ารักมากเลยนะ แล้วก็คนนี้ คนนี้คือหล่อมากนะคะ หล่อมากเลย แล้วก็คนนี้ก็จะไปเกี่ยวกับทะเล คนนี้ ทะเลนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อันนี้เกี่ยวกับไปทะเลนะคะ อ๋อ มันเยอะเกินนะคะทุกคน เดี๋ยวเราลบก่อน นี่ อาจจะไม่ค่อยเหมาะกันหน่อยนะ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีชุดนะคะ คนนี้ก็จะเป็นนารกนั่นเอง คนที่สวยที่สุดนะคะ เขาก็จะเลือกสามคน สองคนนี้ค่ะ เขา นี่ คนนี้ก็สวยมากนะคะ แล้วก็คนนี้เป็นคนจีนนั่นเองนะคะ น่ารักไหม แต่งมาหลายตัวละครมากๆนะคะ แล้วก็มีคนนี้ อันนี้คืออยู่บ้านนะคะ ธรรมดาเนาะ ใส่เมสป้องกันนะคะ เดี๋ยวเราเอาคนนี้มา เดี๋ยวเราไปตกแต่งตัวละครอีกสองตัวนะคะ วันนี้ เราจะมีตัวละครด้วยกันสองตัวนะคะ เราจะเอาเป็นคู่ๆไปนะ แต่อีกคนนึงไม่มีคู่นะคะ คนนี้เราจะเอาเป็นเกี่ยวกับหวานแหววนะคะ สีชมพู ชมพูนั่นเอง โอเค อันนี้เป็นช็อปนะคะ เกี่ยวกับจะซื้อผมนะ แต่ว่ามันแพงนะคะ เขาไม่ซื้อหรอกนะ เป็นชุดหลายอย่างมากค่ะ เดี๋ยวเรามาตกแต่งกันดีกว่า แต่ละตัวนี่น่ารักมากนะคะ อันนี้ทุกคนสามารถมาเลือกเองได้นะ เป็นเหมือนแบบน่ารักนู่นนี่อะไรอย่างนี้ อันนี้เป็นโจรสลัดนะคะ แต่เราไม่ใส่เนาะ มีเยอะนะคะ คนนี้มีวันนี้เราจะทำสองคู่นะคะ แม้แต่เกินเวลาไปเราก็ไม่เป็นไรเกินเวลาได้นะคะ แล้วก็ทุกคนว่าเราผมยาวผมสั้นดี อันนี้คือข้างหลังผมนะคะ เอาทรงนี้นะคะ ป๊อปป๊อปสั้นๆแบบนี้นะคะ มันจะน่ารักนะ เราต้องหาชุดที่เป็นแนวสีชมพูหวานแหววนั่นเองนะคะ เราต้องการชุดแบบชุดเดทนะคะ เราต้องเอาแบบสีชมพูเลยนะ อืม อันนี้ก็สวยนะคะ แต่มันไม่เหมาะเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีเกี่ยวกับพวกสีชมพูไหมอ้าวโฆษณานะคะรอแป๊บนึง
พี่นิดฟังหนูก่อนนะคะ คือ
มาต่อ มีกางเกงสีชมพูด้วยนะคะ แต่ว่าอันนี้มาของผู้ชายเนาะ นี่ก็น่ารักนะคะ อันนี้เป็นเกี่ยวกับพวกว่ายน้ำ อันนี้ก็เป็นชุดเดทเหมือนกันนะคะ โอ้ยเราลบออกไม่ได้อีกแล้วนะคะ ทุกคนมันมีอันนี้ด้วย เสื้อนี่เราต้องเอาแบบ อืม เราจะเลือกอะไรดีอะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูลองดูกระโปรง กระโปรงนี้ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะคะ มันก็จะมีหลายกระโปรงเนาะ อันนี้เป็นเสื้อคลุมนะคะ มีอะไรให้เราใส่บ้าง อันนี้ก็น่ารักนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเอาอันนี้ดีกว่านะคะ น่ารักมาก รองเท้าน้องก็จะเป็นสีชมพูนะคะ รองเท้าก็ต้องสวยๆน่ารักแบบแบ๊วๆนั่นเอง แล้วอันไหนดีเอ่ย อันนี้ละกันนะคะ สร้อยคอนี่ เดี๋ยวดูก่อนนะคะว่ามีอะไรน่าใส่บ้าง ไม่ค่อยมีน่าสนใจนะคะ ต่างหูนี่เราจะไม่เห็นก็ช่างเถอะนะคะ อันนี้เหมาะเลย เราผีเสื้อละกันนะคะ มีอันนี้ด้วย ถ้านั้นเราเอาอันนี้ละกันนะคะทุกคน แว่นตาเรา มีอันนี้ด้วยน่ารักมากค่ะทุกคน เราไม่เอานะคะ กระเป๋านี้ก็ต้องเป็นสีชมพู ไม่เอาดีกว่าค่ะ ไม่เหมาะนะคะ ปีกนี่เราก็ไม่เอานะคะ เพราะว่าเราเป็นคนนะ แต่หางนี้ต้องเอานะคะ น่ารักจะมุตะมิ โอเคเราบันทึกอวตารแล้วนะคะ แล้วก็ต่อไปเราก็จะสร้างผู้ชายนั่นเอง มาสร้างผู้ชายนะคะ เป็นผู้ชาย แม้แต่เป็นผู้ชายก็มีสายเบลด้วยนะคะ ตาเราเอา ตาเขาเราเอาเป็นแบบนี้แล้วกันนะคะ แล้วก็ ผมนี่ก็ต้องสีชมพูนะ ตาก็ต้องสีชมพูนะคะ อืม น่ารักมาก <coughs> เราอันนี้ดีไหมคะ แต่ว่าเราจะเอาอันนี้ดีคะ มันมีหลายอย่างมากนะคะ น่ารักด้วย เป็นรอยจุ๊บเหรอคะ เออ ดีนะคะ น่ารักดี โฆษณาอีกแล้วอ่ะทุกคน โฆษณาเยอะค่ะบอกเลย อืม ผู้ชายเขาต้องเอาเป็นผมแบบนี้นะคะ หล่อจังเลย เสื้อเขาก็ต้องเป็นแบบแนวชมพูหวานๆ แต่มันก็จะดูผู้หญิงเกินไปนะคะ เราเป็นชุดนี้แล้วกันนะคะ กางเกงนี่ อืม ไม่ค่อยมีนะคะ เอานี้แหละเนาะ กระโปรงไม่เอา ต่อไปเราก็จะเป็นคู่ง่วงนอนนั่นเอง แต่ละชุดนี่น่ารักมากนะคะ มีหลายชุดเลยทุกคนสามารถมาใช้ได้ รองเท้านี่ต้องเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเป็นคู่รักกันนั่นเอง ส่วนอันนี้สงสัยจะเป็นรองเท้าแบบอันนี้นะคะ มีหลายรองเท้านะคะ รองเท้าแบบนอนก็มี เอาอันนี้แล้วกันนะคะ เป็นผู้ชายก็ต้องมีต่างหัวสักอันนะคะ ทุกคนมีแต่งงานด้วยอ่ะ อยากได้ เอาเป็นดอกกุหลาบนะกันนะคะ กระเป๋านี้เราไม่เอา ปีกไม่เอา หางนี่สีชมพูค่ะ มาดูกัน รอแป๊บนึง นี่ค่ะ เราได้มาแล้ว น่ารักมากค่ะทุกคน รองเท้าก็ไม่ได้คล้ายกันขนาดนั้นเนาะ เดี๋ยวเราต้องตกแต่งก่อนนะคะ ด้วยความรักนั่นเอง อืม เอาไว้ตรงกลางเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคนน่ารักมาก มีข้อความให้ใส่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลองใส่ดูเนาะ เดี๋ยวเราจะลองพิมพ์ว่านี่มันหนาวขนาดนั้นเลยเหรอ ก็ใช่นะสิ หนาวจนแบบพิมพ์แบบอันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราใส่พื้นแบบน่ารักน่ารักนี่ เราบันทึกนะคะ อันนี้คือเขาถ่ายมาแล้วนะคะ นี่ ใส่ไว้ตรงนี้เลย อาจจะหวานแหววนี้พิมพ์ไม่ไม่รู้อะค่ะ เลยพิมพ์ถูกพิมพ์ผิดก็ช่างนะคะ เดี๋ยวเรามาแต่งอีกตัวละครหนึ่งกันดีกว่า เป็นคู่รักเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราเอาแค่สองคู่ก่อนนะคะวันนี้ เดี๋ยวนะคะทุกคนแป๊บนึง อันนี้เราจะเป็นแบบง่วงนอนใช่ไหมก็ต้องแบบ สีตา ผมนี่เอาเป็น ผู้หญิงเนี่ยเป็นสีนี้แล้วกันนะคะ ตาเนี่ยเป็นสีดำ สีน้ำตาลเนาะ เราเป็นตานอนหลับนะคะ ผมมีเยอะมากนะคะทุกคน เรานอนหลับนะคะก็ต้องแบบนี้เลย อืม อันนี้เราเอาเป็น เจ็บฟันแล้วกันนะคะ นอนหลับเจ็บฟันด้วยอะไรอย่างนี้ ผมสั้นเหมือนเดิมนะคะ น่ารักดี เราต้องเอา กางเกงนี้เราต้องจำเป็นด้วยนะคะ กางเกงนี้ค่ะนะคะสำหรับนอน เสื้อคลุมนะคะ เสื้อคลุม กางเกงเราเปลี่ยนดีกว่านะคะ เอาเป็นประมาณ นี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวถุงเท้าเราก็จะเป็นแบบ นี้นะคะสำหรับนอน รองเท้าก็มีนะคะสำหรับนอน อันไหนว่าหาไม่เจอ นี่ไงคะทุกคน เราจะหาพี่ปิดตาได้จากไหนนะคะทุกคน จำไม่ได้แล้วอะ น่าจะอันนี้นะคะที่มีพี่ปิดตาอยู่ พี่ปิดตาหายไปไหนอะทุกคนไม่เห็นพี่ปิดตา เดี๋ยวเราลองหาอีกทีนะคะ อ๋อ อันนี้คือกำลังจะหลับ มันอยู่ไหนอะทุกคนเขาหาไม่เจอ เมื่อกี้เรายังใส่อยู่เลยนะคะ หายไปแล้วอะ ถ้านั้นเราเอาเป็นอันนี้แล้วกันนะคะ เหมือนกำลังจะนอน โฆษณาอีกละ อืม แค่นี้แล้วกันนะคะ นี่เราได้มาแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นผู้ชายนะคะ คู่นี้ก็เสร็จแล้วเนาะ ดวงตาเขาก็ต้องสีน้ำตาลเหมือนกันเนาะ ทรงผมเขาก็ต้องเป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่าทรงนี้เขาว่าสวยมาก เสื้อคลุม เสื้อคลุมนะคะ อืม มีอะไรบ้าง เอานี้นะคะ แบบเหมือนเป็นพี่น้องกันนะ อันนี้ค่ะ โอเค แว่นตานี่เขาไม่ต้องมีนะคะ โอเค รอแป๊บนึงนะคะทุกคน มาแล้ว น่ารักมากค่ะ เหมือนแบบพระเอกไม่หลับนะคะ นางเอกหลับไปก่อนเลย นี่ แล้วก็ผู้หญิงก็จะแบบ เดี๋ยวเราจะพิมพ์ว่าขอฟรีนะคะ นี่นะคะ น่ารักมาก เดี๋ยวเราเอาเป็นพื้นข้างหลังสีอะไรดี ดำได้ไหมคะ ดำไม่ค่อยเหมาะ นี่แล้วกันนะคะ โอเค ได้อยู่ เดี๋ยวเราเอาสติกเกอร์นะคะ นอนหลับอะไร ไม่มีนอนหลับอะทุกคน เราจะลองหาดูนะคะ ไม่มีนะคะ เพราะนั้นเดี๋ยวเราเอาดาวตกแต่งแล้วกันเนาะ โอเค เดี๋ยวอีกสักสองสามอันนะคะ โอเคแค่นี้แหละ เดี๋ยวเรามาบันทึกกันเลย นี่ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ วันนี้มีเพียงเท่านี้แหละ เดี๋ยวครั้งหน้าจะมา เล่นใหม่นะคะ แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆวนไปนะคะ มี Roblox บ้าง มีเกมอื่นบ้างๆนะคะ วนไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้ เล่นอยู่เกมเยอะนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ จุ๊บจุ๊บ.